สวัสดีครับ มาอัปเดตอีกนะครับ ตอนนี้ ดินไม่พอครับก็เลยต้องเป็น ต้องเปิดเปิดบ่ออีกครับประมาณสามเมตร เปิดบ่อให้กว้างอีกสามเมตรนะครับ เพราะทางนู้นมันไม่พอเนาะเหลือพื้นที่เยอะ นี่ครับ เปิดทุกบ่อนะครับ ดินถมไม่พอ แรกว่าจะให้เสร็จวันนี้เนาะ แต่ <laughs> มันไม่เสร็จนะครับ นี่นะครับ สวยงามอยู่ครับ นี่นะครับเปิดบ่อไปอีกครับ นี่ครับแมคโครสั่งได้ ทำตามใจเจ้าของ พื้นที่นะครับคุยกันง่าย นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยว ถ้า เสร็จนี้คง ผมจะมาอัปเดตอีกทีนะครับให้มันเสร็จพื้นที่เพราะยังเอารถ เอารถมาดันดินอีก โอเคครับขอบคุณครับ